มาเลยค่ะ
มาปุ๊บก็คว้าปับเพราะว่า QR code ขึ้นหน้าจอปิ้งปอง
<laughs> มาแล้วจ้าสแกนเลยนะคะสะสมสิทธิ์กันเอาไว้ค่ะทุกวันเนี่ยเราแจก 5,000 นะคะวันศุกร์เราแจก 10,000 บาทค่ะจบโครงการเราแจก 100,000 บาทสะสมกันเอาไว้ค่ะแม่ๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะสแกนเก็บสิทธิ์ไว้เยอะๆนะคะแต่ว่าคนนี้หนุ่มฟอ
<laughs> หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวอารูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะพาไปดูคู่รักตลกดังแจ๊สแจงค่ะขอต่อยอดความปังเขาเปิดร้านสาขาใหม่นะ
ที่ไหนอะ
ที่สยามสาขาแรกที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะแล้วก็สร้างมิติใหม่ของการเปิดร้าน
ค่ะคุณ
ปกติเนี่ยเขาฉอดใส่กันใช่ไหมคะแต่มาคราวนี้มันหวานหวาน
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
มันโชว์จุ๊บด้วยคุณผู้ชมมันจริงไหมไปดูหน่อย
แหมตั้งแต่ชมว่ามันมีกล้าม
เฮ้ยโถแจง โอ้แจง สวยนั่นแหละไอ้สวยก็ส่วนหนึ่งแต่ใครได้มันไปภาระนะบอกให้มาเขาจะเป็นยังไง
แล้วเบื่อแล้วทำไมถึงทนมาถึง15 ปี
อะไรนะ ก็ผมรักคุณไง
ไปสัมภาษณ์เลยฉันเขินจริงอะจุ๊บกันตอนนี้จุ๊บแล้วจุ๊บแล้วจุ๊บแล้วก็ผมแล้วทำเป็นแบบว่า
อ๋อเขินเขินเขิน
ขอใช้คำนี้คุณผู้ชมผัวเมียนะมันเลยเหี่ยใจแต่ท้ายสุดก็กอดกันรักกันนะคะคือแจนก็บอกว่างงนะอยู่มา15
ค่ะ
ปียิ่งอยู่ไปยิ่งรักเมีย
โอ้โหสาธุจ้ะ
บ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างนะคอมเมนต์กันมาได้นะคะอย่างธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยแจงก็เป็นคนผลักดันนะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้คือแบบว่าเมียเขาให้ทำนะ
เป็นคอลเลกชันออกมานะโอ้ดีนะ
ตอนแรกแจนเขาไม่อยากทำเลยนะคะคือก็ต้องทำมาแหละคุณผู้ชมเป็นดาราเผื่อมันไม่มีอาชีพอะเนาะเผื่อแบบงานวงเธอไม่แน่นอนเนี่ยแหละค่ะ
ก็เสริมๆกัน
ส่วนดราม่าต่างๆช่วงนี้ข่าวเยอะน้องเจแปนเนี่ยเป็นลูกชายจากเมียติดอะของแจ๊ดอะเขาก็มีข่าวเยอะนะคะก็ปล่อยผ่านเพราะว่าตัวเองทำหน้าที่พ่อดีที่สุดแล้วล่ะค่ะเช่นเดียวกับดราม่าหนังบุพาราตรี
ค่ะ เขาเป็นไงบ้าง
ระหว่างพี่พิงกับพี่ต้อมยุทธเลอร์ที่เปิดตัวแถลงข่าวไปเนี่ยก็เชื่อว่าเดี๋ยวเคลียร์กันได้ค่ะปิดท้ายเรื่องสุขภาพหลายคนกลัวแจ๊ดไง
อ๋อ
ดิ้งเยอะจะเป็นมะเร็งตับเหมือนพ่อดมหรือเปล่า
คือทำงานเยอะมีโชว์เยอะ
แล้วก็ดื่มเยอะด้วยนะคะเขาก็ยืนยันเลยบอกว่าเนี่ยเขาไปหาหมอมาแล้วตอนนี้อุ้ยตับแข็งแรง
โอ้ตกใจ
โม้หรือเปล่าเนี่ยเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
คือนางก็เป็นไขมันพอกตับมาประมาณ 2-3 ปีละทีเนี้ยเราก็เครียดแล้วเพราะว่าตาดมอ่ะก็เป็นมะเร็งตับอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มปรับอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย
กลัว
แล้วเราก็เพิ่งไปตรวจสุขภาพเมื่อเดือน 8 กลายเป็นตับสวย
ตับสวยแต่วันที่สัมภาษณ์แอบทดสอบระบบ
เป็นไงบ้างคะพี่
ดิ้งมานิดนึง <laughs> นางบอกอ่ะ
ไม่น่าอารมณ์ดีเชียวนะคุณผู้ชมค่ะนี่ต่อไปนี้เตรียมพบกับความอลังการสุดยิ่งใหญ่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 
ใหญ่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 ไหนอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เหรอ
พ่อบิ๊กค่ะพ่อใหญ่บิ๊กโตเกียวมิวสิกนั่นแหละเตรียมทำซีรีส์2ค่ะเป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบเลยนะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้ค่ะทุ่มเป็น10 ล้านป๊าดที่ถือคือสิใหญ่โตแทนนะพ่อเนาะไปฟังรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
อุ้ยพ่อใหญ่บิ๊ก
บอสบิ๊กของเราแต่ก่อนเราเรียกผู้ใหญ่บ้านฟินแล
ในบ้านฟินแล นอ๋อ
นตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ ลบภาพไปเลยเป็นบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกค่ะ
เกียวมิวสิก เลิศ
บอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกเนี่ยเขาจัดโชว์รอบสื่อมวลชนไปแล้ว เจ้าตัวนะบอกว่าแม้จะเป็นซีซั่นที่ 2 แต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จัดเต็มแสงสีเสียงขนาดนี้ ส่วนเรื่องคิวงานค่ะ ได้รับกระแสตอบรับจากเจ้าภาพเป็นอย่างดี เพราะว่าตอนนี้ปาเข้าไปแล้วพี่แจ็คเอ้ย
อืม
400 คิว และเจ้าภาพเดิมก็ยินดีอย่างยิ่งในการเพิ่มงบประมาณในการจ้างวงที่มันไซส์ใหญ่ขึ้น
หอ เธอฉันชอบน้องซีแกมน่ะนะลำฟ้อนม่วนๆเนี่ยนะเมื่อกี้
เนาะ เขา entertain ดีเขาม่วน
เอออุ้ยหล่อทุกคนหล่อทุกคน
นี่แหละคุณผู้ชม คือบอสบิ๊กเนี่ยเขาขอปรับขนาดวงในซีซั่นนี้เนี่ยให้มันใหญ่ขึ้น
เออ
ให้มันเติบขึ้นนะแม่เอ้ย
ป๊าด
ให้มันบิ๊กสมกับชื่อพ่อใหญ่บิ๊กจริงๆค่ะ แล้วก็วันเปิดวงเนี่ยก็จะมีเพื่อนซี้อย่างน้องเบสคำสิงช่วงนี้ใน TikTok มาเล่นกันบ่อย
เขาเป็นคู่จิ้นน่ะเนาะเออ
4 ทุ่มมาหาข้าวกินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็ต้องเปิดบ้านให้กินอะไรอย่างเงี้ย
ป๊าด อืม
สำหรับจุดเด่นของโตเกียวมิวสิกปีนี้ค่ะจะมีการแสดงแบบ musical ลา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 
เล่นละครไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอหยุดนะเธอหยุดต้องมาทำฉันอย่างเงี้ยเหรอประมาณนี้ปะ
โอ้แจ็คกะลีนเราก็เล่นใหญ่นะ
ชอบไงชอบชอบละคร
เผื่อเขาติดต่อมาบ้างเนาะ
เออ
นะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยแหละนะจะแสดงแบบเป็นแบบ musical แล้วก็มีหมอลำสตริงก็มีอินดี้วาไรตี้ก็มาเพื่อให้คุณผู้ชมทุกภาคเนี่ยเข้าใจและเข้าถึงได้มากขึ้นนะบอสบิ๊กเนี่ยเผยเพิ่มเติมบอกว่าการสร้างวงขนาดใหญ่ครั้งนี้เนี่ยนะมาจากความตั้งใจที่อยากจะให้สมาชิกทุกคนเนี่ยนะได้ทำงานทั่วถึงถ้าเป็นวงเล็กๆเนี่ยนะ2
เออ
ชั่วโมงเนี่ยไปโชว์2 ชั่วโมงคนบางคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ออกงานไงแต่พอขยายเป็นวงใหญ่ทุกคนในวงมีรายได้เท่าเทียมกันหมดเลยจ้าไปฟังเสียงค่ะ
อืม ค่ะ อืม
เราไม่กลัวเพราะเรามั่นอยู่แล้ว เรามีเงินลงทุน พูดเล่นนะฮะคอนเสิร์ตเราไม่ใช่ว่าออกมาเป็นร้อยๆคนนะฮะเรามีแดนเซอร์เพียงแค่ไม่20หน่อยๆประมาณ20หน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราทำยังไงให้คนไม่อยากละสายตาจากการแสดงทำไซส์เนี้ย ปวดประสาทมากขึ้น รายละเอียดยิบย่อยมากขึ้นแต่ว่าเราก็ได้ตัดสินใจทำแล้วลงมือแล้วเราก็ทำให้ดีที่สุดเต็มที่แบบสุดๆครับ
เราต้องทำให้มันดีที่สุด แซวแซว
แซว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 
พ่อใหญ่มิกอย่าว่าเด้อแซวเด้อ
นะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนเรื่องประกาศตัวเป็นเกย์น้อย
เออเห็นอยู่เห็นอยู่ในโซเชียล
บักลาเก้น้อยนะคะเจ้าตัวบอกว่ากระแสมี2ทางเสมอครับคุณพี่ก็ไม่ได้โกรธคนที่มาวิจารณ์เลยนะก็คิดในแง่บวกว่าทุกกระแสเนี่ยที่คนพูดถึงเนี่ยก็คือโอกาสพัฒนาก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกซีซั่น2ด้วยในวันที่8
ค่ะ อืม
ตุลาคมนี้
เออ
ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านพระคือตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อ่า
ไม่สะดวกเดินทางไปไม่เป็นไรจ้ะแม่แม่จ๋าบางทีบางคนไขข้ออาจจะไม่ค่อยดี
เออ
มีรับชมนะมีระบบชมผ่านกลุ่มปิดออนไลน์ด้วยจ้า ดูดีๆนะคะ
ค่ะ นะคะก็มีโอกาสก็มาบันเทิงไทยรัฐเด้อพ่อใหญ่บิ๊กนะคะ
ชวนแล้วชวนแล้วบ้านใหม่ก็อยากไปดูอ่ะบ้านที่กรุงเทพอ่ะ
เนาะ
เนาะอยากไปอ่ะ
รถฉันอยากเจอน้องซิกแกรม <laughs> แต่ว่าตอนนี้มาเจอแก๊งนี้ก่อนดีกว่าค่ะตัวมัมยังไม่นอนค่ะขอส่งเพลงอ้อนป้าข้างบ้านใครเป็นใครไปชมเลยค่ะกับช่วงจอแจ๋ริมจอ
เอ้ย ค่ะ จอแจริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
โอ้โห ก็มัดรวมกันมาเลยจ้า กวนตัวแม่ขวัญใจป้าข้างบ้าน ทั้งพี่หนิง พี่เมย์พี่เอ พี่กระแต แล้วก็อู้อีกเพียบตามภาพเลย ลมอะไรหอบมาเจอกันละไม่ว่า แต่เพลงที่เลือกมา inner หน้าตามันโดนใจ อุ๊ย บอกใครเปล่าอะคะ
สาระแน่เรื่องของชาวบ้าน
แต่งตัวเตรียมจะนอนยังมีเรื่องให้ร้อนกันขนาดนี้ อ้าว ฟังแล้วก็รับทราบกันนะคะ พวกทีมใส่ใจ ระวังเอาไว้แม่แม่เขาใส่เต็ม
เดียวกูเด้อ เจาะแจ๊ริมจอ
เอาล่ะแก๊งนี้เดี๋ยวช่วงหน้าได้เจอหนึ่งสาวจากแก๊งนี้แน่นอน
เป็นไงล่ะคะ เดี๋ยวรอดูเนี่ยเสียงแหบรอแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูก่อน
เออ <laughs>
คุณผู้ชมคะส่วนใครที่อยากเก็บกระเป๋าไปร่วมทริปมูกันที่ไต้หวันนะตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ
อืม มาเลย
เพราะว่าคำถามที่2มาแล้วจ้านี่เลยเตรียมตัวร่วมทริปมูเตลูในคชาพาพาไปมูทูไต้หวันค่ะร่วมออกเดินทางวันที่
จ้ะ
22 ถึง 24 พฤศจิกายนนี้นำทีมมูพาบินลัดฟ้าโดยพี่มดดำคชาภา
อืม
อาจารย์คทาชินบัญชรดีเจบุกโกะแล้วก็ใบตองรัชตะวันของเราผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดีจำนวน2รางวัลค่ะรวม4ที่นั่งแจกคำถามละ1รางวัลนะคะเพียงร่วมสนุกตอบคำถามของเราคำถามที่2ก็คือทริปคชาพาพาไปมูทูไต้หวันสุด
อืม
exclusive นี้คุณผู้ชมค่ะนี่เลยดูเลยจ้ะดูเลยจ้ะหน้าจอ
หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ
นะคะนี่เลยค่ะเราจะพาแฟนๆไปที่วัดใดที่ไต้หวันที่โด่งดังมากๆในเรื่องของการปัดเป่าความจนและคนนิยมไปขอพรด้านเงินทองที่สำคัญค่ะวัดนี้นะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่มีอายุยาวนาน200 ปีแล้วคุณผู้ชม
อืม
คือวัดอะไร
ตอบมานะตอบมา
ลองดู ส่งคำตอบได้ที่ Facebook ไทยรัฐทีวีในโพสต์กิจกรรมของคชาภาพาไปมูทูไต้หวันนะคะร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะถึงวันที่ 8 ตุลาคมประกาศผลผู้โชคดีวันที่ 18 ตุลาคม 2568 นะคะเวลา 18 นาฬิกาใน Facebook ไทยรัฐทีวีนะคะใครอยากไปมูไกลถึงไต้หวันนะคะไปกับดาราที่สำคัญไปกับผู้ประกาศข่าวของเราด้วยนะคะก็อย่าลืมนะร่วมสนุกกันด้วยจ้า
มาค่ะแม่แม่สแกน
ค่ะ
QR Code กันดีกว่า one two three ปิ๊งปองมาแล้วจ้า
ปิ๊งปอง นะ นะคะ สแกนให้มันแบบว่า up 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 up
พอแล้วเดี๋ยวไม่ได้เล่าข่าว
เอาคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะ เจ้าของเพลง Hit Me Up คนนี้นะคะ หนุ่มธามไทเขาไม่ใช่เป็นนักร้องธรรมดานะจ๊ะ นี่ล่าสุดได้ร่วมฟีเจอริ่งกับนักร้องระดับโลกแบมแบม GOT7 ด้วย เปิดตัวมาโอ้โหทำเอาหลายคนในเซอร์ไพรส์สุดๆเลยค่ะ เพราะไม่คิดไม่ฝันว่าทั้งคู่นะจะโคจรมาเจอกัน แถมยังได้กระแสตอบรับที่ดีแบบสุดยอดเลย ตอนนี้ยอดวิวของเขาเนี่ยเพลงไม่มีใครสักคนทะลุไปเลยแจ๊กกะลีน32 ล้านวิว
ว้าว
งานนี้หนุ่มธามไทค่ะบอกว่าตอนนี้แทบจะลอยและเท้าเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงพื้นเลย รู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับแบมแบมนะ ส่วนเรื่องเคมีที่หลายคนบอกว่าอุ๊ยเข้ากันแบบได้เกินคาดเลย เจ้าตัวบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปรับตัวเข้ากันได้ไม่ยาก พร้อมกับบอกความภูมิใจที่ได้สร้างความสนิทสนมกับแบมแบมตามสไตล์สายกวนครับ ชื่อเรียกแบบมีเฉพาะตัวด้วยอ่ะ
อิจฉากันละสิ อิจฉาละสิ ใช่ใช่ช่วงนี้ค่อนข้างเลือกได้ครับ ค่อนข้างเอิดอยู่ช่วงนี้ครับอีกนิดเดียวถ้าทำด้วยกันอีกเพลงนึงคือจะลอยอยู่บนพื้นดินไม่ได้แล้วนะครับ จะลอยขึ้นไปแล้ว แบมเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นคนที่สองเลยที่เรียกผมมึงเลย <laughs> เขาบอกคนแรกพี่โอ๊ตปราโมทย์ <laughs> คนที่สอง
ธามไทโอเคมีดีอยู่ใกล้ใครก็จับจิ้นได้หมดนะคะ ล่าสุดจีสุดที่รักค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่นะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในหนังเรื่องอนง2 3 4 ชาติธามไทบอกว่าเชิญจิ้นได้ตามสบายไปเลยจ้า
คู่จิ้นอ่ะ
และฝากให้รอติดตามนะ เพราะว่าจะขยันเสิร์ฟช็อตฟินๆเอาใจแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ